PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มีประสบการณ์มาแชร์ เช่นเคยครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่ครับ เป็นเครื่องเล็มหญ้า แต่ลูกค้าบอกว่า ใช้ไปแล้วมันน็อก มันไม่หมุน ครับเดี๋ยวผมต้องแกะดูด้านในนะครับ ว่าเป็นอะไร ครับเดี๋ยวลองเช็คที่สวิตช์ดูครับว่าขดลวดเป็นไงบ้าง เหมือนที่ยังมีโอห์มอยู่นะครับโอห์มขึ้น ครับต้องลองเสียบปลั๊กดูแล้วครับ อ๋อมีครับมี แต่ไม่แรง นะครับ มอเตอร์ยังไม่ไหม้ครับแต่ไม่แรง ดูแล้วน่าจะเป็นที่แปรงถ่าน มีแสงแลบมาตรงนี้ครับน่าจะเป็นที่แปรงถ่านหมด โอเคครับเดี๋ยวต้องแกะครับ ติดอะไรเอ่ยไม่ออก ถอดน็อตตัวล่างเลยครับ ขึ้นสนิมหมดแล้วตัวนี้ เย็นหมดแล้วฮะ แล้วก็แกะตัวนี้ออก ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ บางอย่างก็แกะครั้งแรกเหมือนกันครับ แต่เบสิกเดียวกันครับ นี่ครับเป็นมอเตอร์แปรงถ่าน ปืนยังแน่นดีนะครับไม่คลอน ตัวทุ่นก็ยังดีอยู่นะครับ โซนเด็กฉีดล้างหน่อยครับ แต่แปรงถ่านเนี่ยหมดละ ครับเดี๋ยวถอดแปรงถ่านออกมาดูครับ ครับ ตัวแปรงถ่านก็จะมีเหมือน แกนหลักตัวนี้ครับมันเป็นล็อกเป็นปิ้นล็อกเป็นขาปิ้น นะเป็นสลักกดตรงนี้ครับแล้วก็ดึง ก็จะออกมาได้ ก็เขี่ยวตัวแปรงถ่านออกมาดูครับ ปกติ น่าจะสึกจนถึง ตัวนี้ละ ไม่เหลือแล้วครับ นะฮะไม่มีละมีแต่สปริง ไม่เหลือ ครับดูอีกด้านหนึ่ง เราจะหาเทียบรุ่นได้ไหมครับเนี่ย ปกติมันจะต้องเด้งออกมาเอง นะครับปกติมันจะต้องเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัวนี้ยังดีฮะ หายไปข้างหนึ่ง เราต้องซื้อมาเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ต้องไปหาเทียบรุ่นซื้อครับ ดูที่มันไซส์เท่าๆกันเนี่ยครับแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยน ครับเพื่อนๆครับ ก็ได้ในส่วนของแปรงถ่าน ออกมาแล้วนะครับ แต่พอดีแปรงถ่านที่ได้มาเนี่ยไซส์ มันหาไซส์ที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยไม่ได้ครับ ได้ไซส์นี้ มาทาบดูเนี่ยมันเท่ากันด้านหนึ่งฮะ ความกว้างเนี่ยได้ นะฮะ แต่อีกด้านหนึ่งไม่ได้ ความหนาเนี่ยไม่ได้ฮะ ต้องฝนออกประมาณมิลหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายขัดออกไปมิลหนึ่งฮะ ดูแล้วก็ขัด ไม่ยากครับ กินค่อนข้างไว ก็ขัดจนเข้าไปในร่องนี้ได้นะฮะ ขัดออกอีกหน่อยฮะ โอเคครับเริ่มคล่องแล้ว เพราะตัวนี้มันต้องให้ตัวได้ครับเพราะว่ามันต้องใช้สปริงกด แปรงถ่านเนี่ยลงไป เพราะถ้าเกิดว่ามันกระชับมากเนี่ยเดี๋ยวแปรงถ่านไม่ขยับก็ เครื่องก็ทำงานไม่ได้ นี่ก็เริ่มลื่นแล้วฮะ เริ่มใช้ได้ฮะ แต่หลวมมากไม่ได้นะฮะ เพราะถ้าหลวมมากเนี่ยเดี๋ยว ตัวแปรงถ่านจะหักได้ฮะ ต้องทดสอบดูจากแรงกดนะฮะของสปริงนะฮะ ว่าถ้าเรากดตัวสปริงเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะดันตัวแปรงถ่านลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ยฮะ ถ้ามันยังติดยังขัดอยู่เงี้ยฮะก็ยังใช้ไม่ได้ครับ ต้องขัดจนฟรีตัวฮะ ครับเพื่อนๆครับก็ขัดตัวแปรงถ่าน มาได้ทั้งสองตัวแล้วฮะ เท่ากับของเดิม แต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่แน่ใจว่า ตัว เบ้าตัวนี้จะใช้ได้ไหม นะฮะเพราะว่า แปรงถ่านตัวนี้มันสึกจนขาดจนถึงสปริง ทำให้เกิดการอาร์คแล้วเบ้าเนี่ย ที่ใส่ตัวลูกปืนเนี่ย เกิดการหลอม นะฮะละลาย จนตัว ล็อกแปรงถ่านเนี่ยหลุดออกมาข้างนอก นะฮะเบ้ามันก็จะเยินๆเดี๋ยวผมจะพยายามแต่งเบ้าตัวนี้นะครับให้มันกลับเข้าไปในสภาพเดิมมากที่สุด แล้วก็จะใส่ตัว ล็อกแปรงถ่านเนี่ย เข้าไป ตอนนี้คือกดไม่ลง นะครับเพราะปกติตัวแปรงถ่านเนี่ยจะต้องอยู่ในลักษณะนี้นะฮะด้านนี้คือยังดีอยู่ฮะ ก็จะเสมออย่างนี้ แล้วกดลงไปได้ต่ำสุดแต่ตอนนี้กดได้แค่นี้ เพราะว่ามันไปติดรอยไหม้ที่เกิดจาก ความร้อน ที่สาเหตุจากใช้แปรงถ่านจนหมดจนถึงสปริงนะฮะ ทีนี้ผมก็ขัดแล้วก็ทำความสะอาดไป ระดับหนึ่งแล้วฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็ตรงนี้จะตันหมดเลยฮะ จะไม่มีช่องว่าง เป็นพลาสติกละลาย แต่เดี๋ยวจะแต่งเบ้าตัวนี้ฮะแล้วก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป ให้ได้ตำแหน่งเดิม นะครับก็ยังค้างอยู่ไม่ลงครับแล้วก็เดี๋ยวใช้อีพ็อกซี่ ทาตรงนี้ฮะ ครับติดตามชมกันครับมาลุ้นไปด้วยกันครับว่า สุดท้ายแล้วมันจะ ใช้งานได้ไหม ครับตอนนี้ผม กดลงไปได้แล้วนะฮะก็เสมอละ โอเคฮะ ก็ลื่นดีนะฮะ ดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะฮะเพราะด้านนี้ดีอยู่ละ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอากาวร้อนมาเหยาะไว้หน่อยนะฮะ
ลมแรง ฝนตกแน่เลย ต้นกล้า คิดว่ากูไม่ดูคิดว่ากูไม่ ใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเลยนะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ